ครับแล้วก็พี่น้องชาวเกษตรกรนะครับ ท่านใดสนใจรถไถมือสองคูโบต้ายันมาอิสกินะครับ วันนี้มาในค่ำคืนของวันที่ 12 นะครับ 12 มกราคมนะครับ 2569 นะครับ มีรถไถมีรถเกี่ยว แล้วก็มีอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นรถที่เตรียมส่งมอบนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับ ปลายทางก็จะเป็นจังหวัดจันทบุรีนะครับอำเภอขลุงนะครับ ขอบคุณ ลูกค้านะครับจากจังหวัดจันทบุรีมากๆ เดินทางมาดูรถที่ร้านนะครับ แล้วก็ให้เราส่งมอบให้นะครับอ่ะวันนี้นะครับผมจะมาไลฟ์นะครับ ก็ ลาประมาณ 1 อาทิตย์แล้วกันนะครับ ก็จะให้พี่อันกับพี่พานะครับ ขึ้นมาไลฟ์แทนก็ช่วงวันจันทร์ไปถึงจนถึงวันอาทิตย์นะครับสำหรับใครที่สนใจรถไถมือสองทางร้านเราเปิดทำการปกตินะครับ สามารถเข้ามาจองได้เลย วันนี้นะครับผมคัด เกรดรถสวยๆไว้ตรงมุมนี้นะครับ ตรงมุมนี้นะครับเป็นคูโบต้า L4018 SP นะครับคูโบต้า L3218 SP คูโบต้า L3228 นี่รุ่นใหม่ล่าสุดครับนี่รุ่นใหม่ล่าสุดอยู่ที่เราแล้วนะครับไมล์ชั่วโมง 49 ชั่วโมงครับร้านอยู่อำเภอวังสามหมอครับไอ้นะครับวังสามหมออุดรธานีครับนะครับ ถามว่าสปป.ลาวส่งให้ได้ไหมส่งให้ได้นะครับตัวนี้นะครับส่งให้ได้แต่บวกค่าภาษีเพิ่มนะครับหรือว่าใครสนใจเป็นตัวนี้รุ่นใหม่ๆนะครับเก็บงานให้ใหม่ครับตัวนี้อัปเกรดโฉมเป็น L40 4028 เรียบร้อยนะครับเช็คสภาพให้ยางใหม่ทั้ง 4 เส้นเลยนะครับใครที่สนใจอยากได้รถสวยๆไว้ใช้งานนะครับช่องทางการติดต่อผมขึ้นไว้ให้ด้านบนมุมซ้ายมือเรียบร้อยนะครับคันนี้ได้หางพวนใหม่นะครับเป็นหางพวนนาซา5 22 นิ้วนะครับนี่ผมแถมผานพวนใหม่ให้เลยนะครับตัวนี้ 439,000 ครับ 439,000 นะครับเป็นคันไหนครับไอ้นะครับ เอาข้ามลาวบวกภาษีคันละ 90,000 ครับ จากราคาของเราที่พูดจบในไทยเนาะบวกค่าภาษีคิดบวกเพิ่มคันละ 90,000 นะครับถ้าคิดว่ามันแพงก็เสียภาษีเอาข้ามเองนะครับอันนี้ก็คือเรารวมภาษีให้ไม่มีครับ95ไม่มีครับรุ่นใหญ่ไม่มีนะครับ อ่ะตัวนี้นะครับ L ตัวนี้จะเป็น L4018 SP นะครับแต่ว่าอัปเกรดเป็น L4028 และเรียบร้อยนะครับเช็คเก็บงานให้พร้อมใช้นะครับตรงนี้จะเป็นโซนรถเกรด A ราคาจะตึงหน่อยนะครับแต่ลูกค้าได้แบบรถใหม่ๆนะครับแน่นอนนะครับส่วนตรงนี้นะครับเพิ่มเติมนิดนึงใครหารถแบบ พาราย่อมๆนะครับตรงนี้ก็จะมี L4708 ครับเพิ่งมาเติมสต็อก นะครับได้อุปกรณ์ด้านหน้าพร้อมกับหาง นะครับด้านหน้าพร้อมกับหางตัวนี้ 369,000 ครับ L4708 369,000 มีเก็บสีให้เป็นบางส่วนครับนี่เก็บริ้วเก็บรอยให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้เป็น 4708 DT รถปี 54 เนาะ รถปี 54 ตัวนี้ตามสภาพนี้ครับไม่มีครับไม่มีฐาน 95 ไม่มีครับส่วนตัวนี้ L4508 DI นะครับอุปกรณ์ ได้ใบดันแล้วก็ผานนะครับใบดันแล้วก็ผาน ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ ตามสภาพก่อนเนาะ239,000นะครับ ถ้าเช็คเก็บงานทำสีนะครับ เก็บจุดรั่วจุดซึมนะครับ ใหม่ อัปเกรดใหม่นะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 255,000 ตัวนี้จะเป็นตัว DI นะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ใครมาแล้วนะครับ รบกวนกดเคาะจอเคาะใจให้ด้วยนะครับ ระหว่างรอพี่นาทีมารายงานตัว พี่นาทีสุดหล่อเราจะมาประมาณ2 ทุ่มนะครับ สุดหล่อเราจะมาประมาณ2 ทุ่มนะครับ เพื่อนว่าให้หมอลำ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 ถาก่อนว่าสันให้หมอลำลำถาก่อนอ่ะโอ้ยมาแล้วนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC หน่อยลูกนะครับ FC อยากดู L4028 แล้วนะครับ จัดให้ FC ชมหน่อย รถสวยๆ มีที่เราครับณัฐแทรกเตอร์นะครับ ตัวนี้ชุดเรือนมงเรือนไมล์เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ ชุดสายไฟเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้เป็น L4018 SP นะครับ บิวเต็มนะครับ L36 ไม่มีเลยครับ L36 ไม่มีเลย 36 หมดสต็อกจริงๆครับ 36 น่าจะมีประมาณสัก 2-3 วันเข้า พี่มีงบ 200,000 ไหม 200,000 จะเป็น 34 แรงพี่นะครับ วันนี้มีแต่งบแบบถ้าได้รถสวยๆ ก็ประมาณงบ 300,000 กับ 200,000 ไปปลายๆก็จะเป็นพวกยันมา39 แรง ยันมาสามารถผ่อนดาวได้นะครับ 36 ไม่มีครับ คานยิ่งเฉพาะคานบนยิ่งไม่มีใหญ่เลยครับ ที่นี่ไม่ได้เอารถคานบนเข้านะครับ ขายยากครับคานบน เพิ่งมาจาก 45 เองครับ <laughs> เพิ่งเดินมาจาก 45 เมื่อกี้ นี่ สวยๆ พร้อมหางพวนใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นคูโบต้า L4018 SP นะครับ เช็คเต็มบิวใหม่นะครับอัปเกรดโฉมเป็น L4228 ครับ L4028 นะครับ อัปเกรดเป็น L4028 เรียบร้อย นะครับ นี่บอดี้เบิกศูนย์ใหม่ครับ เพื่อนพี่ๆบอกว่า เอ๊ะ ผมอยากทำรถผมที่มันเป็น 36 SP นะครับ หรือว่าที่มันเป็น 40 SP 40 DT อยู่แล้วทำให้มันเป็น 4028 ได้ไหมได้ครับ คุณแค่เบิกบอดี้มาใส่ใหม่ ชุดบอดี้ชุดแผงคออะไรต่างๆ เบิกมาใส่ใหม่ทั้งหมดเนี่ย ก็จะประมาณ 35,000 ประมาณนี้นะครับ ชุดบอดี้ใหม่ทั้งหมดก็ใส่เปลือกแบบนี้ไปนะครับ แต่ว่าระบบต่างๆ พวกจุดยึดน็อตอะไรต่างๆ ก็เหมือนกันทั้งหมดนะครับ ทั้งพวกเกียร์พวกอะไรต่างๆ เหมือนกันทั้งหมดเลย นะครับเนี่ยชุดแผงคอนะครับ เรือนไมล์เปลี่ยนใหม่นะครับ คานบนคานล่าง ไม่มีครับ มีแต่คานล่างครับ มีแต่คานล่างเนี่ยเขาเรียกว่าคานล่างครับแบบนี้นะครับ ได้พร้อมกับผานพวนใหม่นะครับ พี่ FC ท่านใดสนใจคันนี้ นะครับพาราพิเศษเลยครับ 439,000 ครับ 439,000 เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบพร้อมนะครับ ตัวนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 2564 นะครับ ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ LED Daylight เลย นะครับ สวยๆนะครับ กระทิงดุกระทิงดุ นะครับ C 028 ครับ 4028 นะครับ แต่เนื้อในจะเป็น L470 L 4018 SP นะครับ ตัวนี้เนื้อในจะเป็น L 4018 SP นะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ ที่เพิ่งเข้ามารับชมด้วยนะครับอ่ะนาทีลูกสตาร์ทเข้าจอดครับ สตาร์ทเข้าจอดเลยนะครับ มียันมา49ไหมไม่มีครับ ไม่มีครับ ไม่มี นะครับ เหนือโคนนก เดี๋ยวเรามาดู ตัวใหม่ๆอีกหนึ่งตัวนะครับ วันนี้ผมขอพาชมรถเกรด A ก่อนนะครับ รถเกรด A พาราสูงๆก่อนนะครับ แต่ลูกค้าได้ไปคือจบนะฮะวันนี้คือได้แบบสวยๆพร้อมใช้เลยนะครับ52ไม่มีครับ52ไม่มีครับ อ่ะ เนี่ยผมเพิ่งได้หลุดมาคันหนึ่งครับเนี่ย L 3228นะครับ ตัวแท้เลยนะครับ ตัวนี้ตัวแท้เลย ผมหมายถึงคันบนคัน แล้วแต่คนใช้ครับ แล้วแต่คนใช้นะครับ แล้วแต่ผู้ใช้ครับ พี่นาทีอ่ะสตาร์ทเลยลูกไป36ของผมซ่อมหมดหลายบาทแล้วครับ ครับผมอ่ะซ่อมต่อไปครับ <laughs> บอกทำไม รูปภาพมีเปล่าครับ ทักแชทมาเลยครับ ทักแชทมาเลยนะครับอ่ะตัวนี้นะครับ L 3228นะครับ น่าจะเป็นเด็กนะครับ พี่เหนือคนเนี่ยผมขออนุญาตบล็อกออกจากช่องผมนะครับ นะครับ ตัวนี้เป็น L 3228นะครับ รบกวนน้องๆหนูๆนะครับ ไม่คอมเมนต์นะลูกนะครับ ไม่คอมเมนต์นะลูกนะครับ ให้คนที่เขาสนใจอยากซื้อรถคอมเมนต์เด้อลูกเด้อนะครับ ดูไปเฉยๆครับ ไม่งั้นแอดมินบล็อกออกจากช่องนะครับ นะครับ ดูเฉยๆลูกดูเฉยๆ เดี๋ยวรีวิวให้ดูครับ แต่ละรุ่นแต่ละตัวนะครับ ตัวนี้เป็น 32 แรงม้านะครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาด 3 สูบ 2 เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นล่าสุดเลย รถใช้งานปีเดียวครับ 49 ชั่วโมงงาน นะครับ 49 ชั่วโมงงานครับ เตือนพี่เหนือคนแล้วนะครับ ถ้าเม้นมาอีกผมบล็อกนะทีนี้ <laughs> นะครับ L 3228ครับ เครื่องยนต์ขนาด 3 สูบนะครับ รถสภาพใหม่ๆ สวยๆเลยตัวนี้ 49.2 ชั่วโมงงานนะครับ 49.2 ชั่วโมงงานนะครับ 3 สูบ 2 เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อครับ ตัวนี้สภาพเหมือนรถใหม่ครับ รถใหม่ออกใหม่จากศูนย์เนี่ย ตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ 520,000 นะครับ ออกใหม่ 520,000 เนาะ ตัดสดก็จะได้อุปกรณ์ 2 ชิ้นหน้าหลังนะครับ แต่มาเป็นมือ2นะครับกับเรานะครับ อยู่ที่ 419,000 เท่านั้น พี่ๆได้ไปเหมือนรถใหม่ครับ พารานี้คุ้มๆ ประกันศูนย์ยังเหลือนะครับ ประกันศูนย์ยังเหลือ รถเกี่ยวนะครับ รถเกี่ยวยังไม่มีขายครับ รถเกี่ยวยังไม่มีเนาะนะครับ ตัวนี้ 49 ชั่วโมงงานฝากไว้ด้วยนะครับ ด้านหน้าพร้อมหางอ่ะพี่นาทีลูกสตาร์ทเข้าจอดครับ เดี๋ยว 47 รอสักครู่นะครับ 47 รอสักครู่นะครับ ทักทายครับทักทายนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับใครมาแล้วฝากกดเคาะจอเคาะใจให้ด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับรถสวยๆวันนี้รถเข้ามาใหม่หลายคันเลยนะครับ ใครมาก่อนได้เลือกก่อนนะครับ ส่วนวันนี้ติดจองไปอีกหนึ่งคันนะครับ ขอบคุณ FC จากประเทศอิสราเอลมากๆนะครับ ดูไลฟ์ดูคลิปดูเพจ ติดตามเพจ นะครับดูไลฟ์ดูคลิปดูเพจติดตามเพจแล้วก็จองออนไลน์เข้ามานะครับ เดี๋ยวลูกค้าจะเข้ามาดูรถอีกทีหนึ่งถอยไปอีกได้ไหมลูก ถอยไปอีกได้ไหมมันไม่ตรงเส้นหนูจอดไม่ตรงลูก ถอยไปอีกลูก โอ้มันจิตตามมันห่างเยอะเลยนะลูก ไม่เป็นไร32มันสั้นๆเอง โอเค อ๋อ นะครับ โรตารี่40เท่าไหร่ครับโรตารี่40มีหลายราคาครับแต่ว่าถ้าเป็นมือสองแนะนำลูกค้ามาเลือก นะครับและรับกลับเองถ้าตัวดีๆหน่อยก็ 45,000นะครับแต่ว่าถ้าตัวพังๆหน่อยก็เริ่มต้นที่ตัวละ10,000นะครับแล้วก็ถ้าเป็นของใหม่มือหนึ่งนะครับมารับเองก็ สตาร์ทเริ่มต้นที่ 45,000ครับขนาด1 เมตร 60เครื่องอัดฟางรอก่อนลูกเครื่องอัดฟางรอก่อนเด็กน้อยหรือเปล่านี่ถ้าเด็กเด็กน้อยลุงไม่ตอบนะเห็นรูปโปรไฟล์เป็นเด็กนะครับตรงนี้นะฮะเดี๋ยวให้คนที่สนใจนะครับเนี่ยเครื่องอัดฟางมี นะครับเครื่องอัดฟางมีนะครับอ่ะ มาดู L 4018นะครับตัวนี้เป็นตัว SP อีกหนึ่งคันนะครับเป็นตัว SP อีกหนึ่งคันตัวนี้ก็ รถสวยรถไล่สภาพกริบเลยตัวนี้ 429,000 นะครับ 429,000 ตัวนี้นะครับ นะครับ 429,000 นะครับตัวนี้นะ สวยๆเลยนะครับสภาพนางฟ้า เนี่ยเด็กมาป่วนอย่างเงี้ยบล็อกออกไปเลย นะครับตัวนี้นะครับเป็น L4018 นะครับถ้าเป็นเด็กนะครับเราจะไม่ค่อยตอบคอมเมนต์นะครับของน้องๆนะครับให้น้องๆนะครับไปดูในช่องของเด็กนะครับพอดีนะครับเขาก็จะสับขาหลอกให้เราเดินไปเดินมานะครับผมก็ขออนุญาตนะครับขอประทานอภัยพี่ๆเพื่อนๆ FC ด้วย นะครับตรงนี้นะครับ8 เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยครับตัวนี้รถสภาพสวยๆด้วยพี่น้องนะครับผู้ใดสนใจ นะครับสภาพสวยๆใครสนใจนะครับทักทายสอบถามเข้ามาได้นะครับทักทายสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับร้านณัฐแทรกเตอร์เราตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับใครสนใจก็สามารถเดินทางเข้ามาดูสินค้านะครับเข้ามาชมสินค้ากันได้นะครับสวัสดีพี่เด่นครับนี่พี่วันนี้พี่ประสิทธิ์รถสวยๆหลายคันเลยนะพี่นี่เข้ามาแบบกิ๊บๆเลยนะครับวันนี้ผมลงคลิปแบบรัวๆเลยนะครับขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะครับ ขอบคุณพี่ปลื้มหรือเปล่านี่พี่ปลื้มส่งดอกกุหลาบมาให้แล้ว นะครับนี่รถอาจารย์ปลื้มอยู่ตรงนี้นี่รถอาจารย์ปลื้มอยู่ตรงนี้อาจารย์ปลื้มมาเบิงแล้วนะครับผู้สร้างรถ L40 SP เป็น 4228 นะครับอ่ะอันนี้ 40 SP แท้นะครับ รถจดทะเบียนปี 66 นะครับ รถ 1,200 ชั่วโมง นะครับ นี่เดิมๆสวยๆนะครับนี่เดิมๆสวยๆ ลงแว็กขัดเงาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับหางบุกเบิกนะครับ 429,000 นะครับ ใครอยากได้แบบกริบๆแบบนี้ 40 สภาพใหม่ๆแบบนี้นะครับ บอกเลยว่าถูก ถูกกว่ารถใหม่มือหนึ่งนะครับ หลายเท่านะครับ ครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ ถูกกว่ารถใหม่มือหนึ่งครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ สภาพสวยๆเลยพี่น้องนะครับ ผู้ใดอยากได้รถไถมือสองนะครับ เรามีทั้งแบบตามสภาพนะครับ แบบตามสภาพก็คือแบบราคาถูกก็คือถูกไปเลยนะครับ หรือว่าสภาพแบบเกรด A ก็คือแบบคัดมาแบบเนี้ยนะครับ สวยๆก็คือสวยๆจัดๆไปเลยแบบนี้นะครับ น้องๆรถใหม่เลยนะครับ แบบนี้นะครับ สวยๆเลย บ้านผมมี 47 ใช้ดีมากๆครับ ขอบคุณครับนะตัวนี้ 429,000 ครับอ่ะพี่นาทีสตาร์ทเข้าจอดลูกไปนะครับ วันนี้พี่นาทีมาช่วยนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใหม่นะครับ รู้สึกว่าแบตมันเริ่มจะอ่อน และเวลาที่เราสตาร์ทเนี่ยแบตมันเริ่มจะอ่อนแล้วนะครับ นี่ครับขึ้นพรุ่งนี้ทางเดียวกันไปด้วยกันนะครับนี่ขึ้นสไลด์ไปแบบนี้เลย ซ้อน2ซ้อน3ไปแบบนี้เลยนะครับ รับลมหน่อยพรุ่งนี้ไปโต้ลมหน่อยเนี่ยเราใช้สไลด์ขนส่งแบบนี้เลยนะครับ ทีมงานของเรา นะครับสวยๆเลยนะครับ ส่ง สวัสดีทุกๆท่านนะครับ สวัสดีทุกท่านมาดู 47 กันบ้างนะครับ ใครหา 47 ส่งจังหวัดไหนบ้างครับ ส่งทั่วประเทศไทยครับ ส่งทั่วประเทศไทย ซ้อน3ไปเลยครับเนี่ยไป4คันครับเนี่ยรถ4คันซ้อน3ไปเลยทางเดียวกันไปด้วยกันครับ พรุ่งนี้ก็ไปอำเภอสนามชัยเขตฉะเชิงเทรานะครับ แล้วก็ไปขลุงจันทบุรีนะครับ กลับมาตีกลับมากรุงเทพครับมารับรถอยู่กรุงเทพกลับครับซ้อน3ทางเดียวกันไปด้วยกันนะครับ แบบนี้เลยนะครับขนส่งเราก็จะประมาณนี้นะครับ สนใจรถรุ่นไหนนะครับ สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้นะครับ ทักทายสอบถามมาได้นะครับ ใครเข้ามาใหม่ฝากกดติดตามช่องนะครับ ด้านบนซ้ายมือให้กับผมด้วยนะครับอ่ะมาพี่นาทีขอ 47หน่อยลูกลอง 47 ตัวมาใหม่ให้กับเพื่อนๆได้ชมกันหน่อยนะครับ ตัวนี้เป็น Kubota L4708 DT นะครับ ตัวนี้ผมแถมเป็นผานพวนใหม่ให้นะพี่ๆนะ ตัวนี้ให้ผานพวนใหม่นะครับ 365,000 ครับ ตัวนี้สภาพยางอยู่ในระดับกลางๆนะครับ ประมาณ 80% เด้อตัวนี้ยางก็ถือว่าสวยนะครับ รถมี เก็บสีมาแล้วนะครับ พอดีผมขอตัดพ่อค้ามาคันนี้นะครับ ผมขอแบ่งพ่อค้ามานะครับ พอดีรถไม่พอนะครับ ก็จัดมานะครับ ให้ลูกค้านะครับนี่รุ่นเปิดฝากระโปรงอัตโนมัติอีกแล้ว MU 5702 ไม่มีเลยพี่รถรุ่นใหญ่จะมีแต่ M6240 นะครับรถรุ่นใหญ่จะมีแต่ M6240 สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ L4708 ครับ47แรงม้านะครับ เสียงเครื่องดังนิ่มๆนะครับเพราะๆเลยนะครับ mark เดิมนะครับเครื่องเดิม QC เดิมนะครับใครสนใจตัวนี้นะครับ47แรงม้าผมฝากไว้ด้วย เอา เดี๋ยว ขออนุญาตปิดฝากระโปรงกันพี่น้อง เอา อันนั้นที่ต้องมาดึงไอ้ตัวล็อกมัน ต้องมา36ไม่มีเลยครับ36ไม่มีเลย นาทีดึงตัวล็อกให้ป้าหน่อยเดี๋ยวป้า กดมันลง อันนี้ผมตัดข้อค้ามาครับ เดี๋ยวนะ หรือไหม เอาเมื่อกี้ล็อกแล้วเอาใหม่ มาอยู่ เอา อยู่แล้วบัดนี้ เอาเขาจอดนะครับ เดี๋ยวต้องทำที่ล็อกฝากระโปรงใหม่ <laughs> 47แรงม้าครับระบบเปิดฝากระโปรงอัตโนมัติครับ พี่ไตเติ้ลน่าจะมาอีกแล้วนั่นนี่พี่ไตเติ้ล ขยันเปลี่ยน ขยันเปลี่ยนจัง <laughs> ขยันเปลี่ยน account เข้ามาคอมเมนต์นะครับ <laughs> รถเกี่ยวมีครับรถเกี่ยวมีนะครับตัวนี้เป็น DC 70นะครับ 399,000 ครับตัวนี้นะครับเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อม นะครับ4508 DI ก็มานะครับตัวนี้นะครับ ตามสภาพก็ 239,000 นะครับตามสภาพ 239,000 สวัสดีเพื่อนๆนะครับสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ มาดู L3218 กันบ้างนะครับรถสวยๆชั่วโมงน้อย นะครับเหมือนกันนะครับรถสวยๆชั่วโมงน้อยเหมือนกันคันนี้ นะครับใครสนใจรถเดิมแห้งๆเลยครับนี่คลัตช์เกียร์เดิมๆนะครับ ซีลกาวเดิมๆนะครับรถสวยมือ2เกรด A คัดพิเศษครับตัวนี้47ชั่วโมงเท่าไหร่ลูกดูชั่วโมงหน่อย47ชั่วโมงเท่าไหร่นะครับตัวนั้นผมแถมฐานทวนให้ใหม่นะครับ 365,000 เท่าไหร่ลูก2102นะครับ 2,102 ชั่วโมงงาน นะครับ47แรงนะครับตัดสดเนาะ ตัดสดนะครับ 365,000ครับตัวนี้ได้พร้อมกับผานพวนใหม่47เหลือคันเดียวนะครับนี่เพิ่งเข้ามาช่วงนี้รถออกกันรัวๆมากๆมาดู L32 ครับ3218 SP 32แรงม้า นะครับ32แรงม้านะครับเฮียนัทกับพี่นาทีก็จะลาพักร้อน1อาทิตย์นะครับก็เดี๋ยวจะมีเซลล์พี่อันกับเซลล์พี่พาขึ้นมาไลฟ์แทนนะพี่เด่นนะก็ถ้าเฮียนัทไม่ได้มาช่วงเย็นๆก็ขอประทานโทษขอประทานอภัยด้วยนะครับติดภารกิจนะครับไปต่างประเทศนะครับ <laughs> นะครับไปต่างประเทศใช่ไหมลูก สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ 50 ตอนนี้มีกี่คันนะครับ 50 เริ่มต้นตั้งแต่ 399,000 เลยครับ 50 ในสต็อก ตอนนี้น่าจะเหลืออยู่ประมาณ 2 คัน 3 คันประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวพาไปชมนะครับ เดี๋ยวผมรีวิวรถสวยก่อนนะครับ ช่วงนี้ M62 M62 อยู่ที่ 619,000 ครับคุณน้อยนะครับ 619,000 นะครับ เดี๋ยวพาไปชมครับ 62 ก็สวยๆนะครับ เช็คให้ใหม่ ยางหน้าใหม่ 1 คู่ แล้วก็พวกชุดใบผานเปลี่ยนให้ใหม่ M88 08 ไม่มีนะครับ รุ่นใหม่ๆจะไม่มีนะครับ ถ้ารุ่นใหม่ๆผมเพิ่งเอาเข้ามาเนี่ยจะมี L3228 กับ L4018 SP ปรับสภาพเป็น 4028 นะ ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ ใครมาแล้วฝากกดติดตามช่องด้านบนซ้ายมือให้ด้วยนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่าน นะครับอ่ะ มาดู 32 แรงม้าตัวนี้นะครับ รถเหมาะงานไร่งานนางานสวน อย่าเพิ่งดับ ขอดูไมล์ชั่วโมงก่อน 1,266 ชั่วโมงงาน นะครับ ถ้าป้าเดินมาอย่าเพิ่งดับเครื่องนะลูกให้ได้ดูไมล์ชั่วโมงก่อนนะครับ นี่สวยๆเลย นะครับ มาพร้อมกับหาง 5 นะครับ หางนี่ใบเต็มๆจานเต็มๆสวยๆท้ายไม่เคยแกะนะครับ นี่ นะครับ ท้ายไม่เคยแกะนะครับท้ายไม่เคยแกะ สวยๆพร้อมใช้ครับ นะครับ ปึ๊บ อ่ะพี่นาทีสตาร์ทเข้าจอดลูกไป สตาร์ทเข้าจอดลูกไป ตัวนี้ ค่าตัว 339,000 ครับพี่นะครับ 339,000 ครับ รถสวยมากนะครับใครดูไลฟ์นี้แล้วนะครับรีบเข้ามาดูรถได้เลยนะครับรถสวยๆอยู่ไม่นานแน่นอนนะครับรุ่นใหญ่ไม่ค่อยมีครับคุณวาสนาครับ รุ่นใหญ่ที่นี่จะไม่ได้ค่อยเอาเข้ามานะครับพอดีมีแต่ลูกค้าถามดาวนะครับที่นี่ปล่อยเป็นเงินสดนะครับพวกคูโบต้านะครับหาคนมีงบเงินสด 7-8 แสน 9 แสนยากครับยากยากจริงๆนะฮะเราก็ไม่เอารุ่นใหญ่เข้ามาซะดีกว่าขายขนาดรุ่นกลางๆขนาด 40 50 ก็ยังว่าแพงแล้วนะครับพอเข้ามาจริงๆถามดาวได้ไหมนะครับถามเฉยๆครับตังยังไม่พอนะฮะประมาณนี้ นะครับร้านอยู่อำเภอวังสามหมอครับพี่อดุลนะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีอ่ะมาดูตัวนี้ครับ L5018 นะครับ L5018 SP คิดนะครับตัวนี้ก็เป็นรถที่เขาทำแม็กนะครับแม็กมือสองมาก็จะมีริ้วรอยการทำสีมาประมาณนี้นะครับอ่ะตัวนี้ปล่อยถูกๆเลยนะครับได้หางพวนใหม่พร้อมนะครับ 399,000 ครับได้ L5018 DT ไว้ใช้งาน นะครับรถสวยนะครับรถสวยเลยคันนี้นะครับ 3,000 กว่าชั่วโมงงานนะครับเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมเป็นรถจดทะเบียนปี 63 นะครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่น DT Kit นะครับ DT Kit นะครับใครสนใจก็ทักทายสอบถามมาได้นะครับ ถ้าติดแม็กบันดุงนี้ก็จะเป็นมือ3แล้วนะครับเป็นรถมือ3แล้ว มีงบอยู่ 400,000นะครับได้ตัวนี้ก่อนเลยพี่นะครับงบอยู่ 400,000ได้ตัวนี้ก่อนเลย นะครับ50ตัวนี้เลยได้4ได้50ได้40 SP ได้47ครับโอ้ได้หลายหลายรุ่นครับงบ 400,000พี่มาเลือกได้เลย นะครับได้หลายรุ่นนะครับ นี่ ได้หางใหม่นะครับตัวนี้ 399,000ครับ ทะเบียนนี้เลย2507นะครับกรุงเทพมหานคร ค่ำคืนนี้ก็อยู่ด้วยกันประมาณ1ชั่วโมงเต็มนะครับใครสนใจรถไถมือสองหรืออุปกรณ์ต่อพ่วงครับ รถสวยๆสภาพพร้อมใช้ครับตัวนี้8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยนะครับเครื่องยนต์จะเป็นขนาด4สูบ2เพลา4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อครับเครื่องยนต์แบบ Direct Injection นะครับ ดูสีครับสียังฉ่ำๆอยู่นะครับสีก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับ คันนี้ได้อุปกรณ์ตามตัวรถเลยครับพี่นะครับ ตามที่เห็นเลยครับอุปกรณ์จะอยู่ติดกับตัวรถนะครับไม่ต้องถามมีโรตารี่เพิ่มไหมนะครับถ้าตัวไหนมีโรตารี่พิเศษเพิ่มเติมตัวนั้นเดี๋ยวผมแจ้งเข้าไปในไลฟ์เลยนะครับแต่อย่างนี้นะครับเราได้อุปกรณ์ด้านหน้าพร้อมกับหางพวนใหม่ นะครับ 399,000ครับกับคูโบต้า L5018 DT อ่ะพี่นาทีสตาร์ทเข้าจอดไปลูกไป นะครับสตาร์ทเข้าจอดเลยนะครับวันนี้อยู่กับน้องนาทีนะครับมาช่วย test ทดสอบระบบนะครับให้กับ PPFC ได้ชมกันนะครับแต่ละรุ่นแต่ละคันนะครับไลฟ์ของเราไม่เหมือนที่อื่นครับ สตาร์ทนะครับก็จะได้ฟังเสียงด้วยนะครับไลฟ์ไปเรื่อยๆสตาร์ทให้ดูทีละคันนะครับไลฟ์ไปทีละคันละคัน นะครับสนใจคันไหนก็แคปหน้าจอไว้นะครับทักบ้านเขียวนะครับช่องทางการติดต่ออยู่ตรงนี้นะครับทักบ้านเขียวมาได้เลยนะครับเผื่อพี่ๆไม่เห็นผมขยายให้ นะครับผมขยายให้นะครับร้านเราอยู่ที่อำเภอวังสามหมอนะครับจังหวัดอุดรธานีนะ ผมเลื่อนนี้ลงมาหน่อย นะครับมีช่องทางการติดต่อผมขยายให้นะครับพี่ๆจะได้เห็นชัดขึ้น M กับ L ต่างกันยังไงครับรุ่น L เหมาะสำหรับงานนาครับรุ่น M มันจะเป็นตัวใหญ่เหมาะสำหรับงานไร่ครับ M กับ L ต่างกันอยู่แล้วครับเวทถ่วงล้อไม่มีครับเวทถ่วงล้อไม่มี มาดู L40 คันงามคันนี้อีกหนึ่งคันนะครับที่เพิ่งเข้ามานะครับในล็อต7คันนะครับล็อต 7-8 คันที่เพิ่งเข้ามาก็จะมี L40 คันนี้ครับ 349,000นะครับเป็นตัว DT นะครับเครื่องยนต์ก็จะเป็นขนาด3สูบ2เพลา4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อเป็นเครื่องยนต์แบบ Direct นะครับสภาพถือว่าโอเคอยู่นะสวยอยู่สีเดิมครับ เป็นรถมือ2นะครับไม่ใช่รถมือ3ตัวนี้เป็นรถมือ2คลัตช์เดิม ลูกมงลูกหมากยังเดิมๆครับเบาะตัวนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนหุ้มให้ใหม่นะครับหางก็ถือว่าสวยอยู่นะครับหางตัวนี้จะเป็นหางพวน5ใบ22นิ้ว ท้ายสวยๆแห้งๆเลยนะครับอันนี้มายังไม่ทันได้ล้างนะครับ40 DT นะครับเปิดไมล์ชั่วโมงหน่อยลูก ปึ๊บนะครับ 4,689 ชั่วโมงงานนะครับ 349,000 ครับคันนี้ไปสตาร์ทเครื่อง โอ้โห ท่อแตงท่อแตง คูโบต้าไม่มีผ่อนครับไม่มีฟอร์ดครับที่นี่ไม่มีฟอร์ดนะครับ มีแต่นิวฮอลแลนด์ครับมีแต่นิวฮอลแลนด์ที่นี่จะไม่มีฟอร์ด <laughs> ขอประทานโทษด้วยนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ สวยๆ เครื่องเกียร์ระบบสมบูรณ์นะครับตัวนี้นะครับระบบสมบูรณ์นะครับเดี๋ยวผมมีฟรี recheck เก็บงานเพิ่มเติมให้อีกนะครับให้ระบบพร้อมใช้ลูกหมากน้ำมันเครื่องของเหลวเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับจบในงบนี้เลย 349,000 นะครับ 349,000 เท่านั้นนะครับเล่มทะเบียนชุดโอนครบพร้อมนะครับสภาพสวยๆเลยครับตัวนี้เป็น40แรงม้าเป็นตัว DT 3สูบ2เพลา 4 wheel นะครับงานไร่งานสวนงานนายกให้เขาครับใครที่ต้องการรถแบบย่อมๆนะครับพาราย่อมๆนะครับแนะนำเป็นตัวนี้อ่ะพี่นาทีสตาร์ทเข้าจอดลูกไป สตาร์ทเลย เข้าจอดครับลูกไปนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดู 40 SP แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปหน้าเต็นท์เนาะ ใครรอ M6240 นะครับกด1เข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวต่อจาก 40 ผมจะพาไป M62 นะครับแต่ว่ายังไม่มีลูกค้าก็จะพาไปดูรุ่น B รุ่นเล็กๆก่อน นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นราคาถูกที่สุดในร้านนะฮะราคาถูกที่สุดในร้านก็จะเป็น L3408 นะครับ34แรงม้านะครับตัวนี้ 159,000 นะครับเครื่องดีเกียร์ดีเด้อนะครับพี่น้องผู้ใดสนใจอยากได้รถพ่อไว้ไปทูๆไถๆนะครับเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนนะครับแนะนำเป็นตัวนี้ นะครับเป็น34แรงนะครับ 159,000 ถ้าเก็บงานถ้าเช็คเก็บงานปรับสภาพก็ประมาณ189ครับประมาณ 189,000 อะไหล่หาง่ายนะ34นะครับเป็นรถเบิกห้างในไทยดีกว่าซื้อเก่าญี่ปุ่นนะครับเก่าญี่ปุ่นอะไหล่หายากนะครับแต่ว่าถ้าเป็นอย่างนี้นะครับอะไหล่เราหาซื้อตามศูนย์คูโบต้าทั่วไปได้เลยแล้วก็อะไหล่เทียบก็เยอะด้วยนะครับอ่ะ มาดูนะครับ อีกหนึ่งคัน L4018 SP นะครับตัวนี้ก็ สภาพสวยนี่เบอร์เจ้าของเก่าเขา นะครับใครอยากรู้ประวัติรถโทรสอบถามได้นะครับเบอร์เจ้าของเก่าเขาอยู่ตรงนี้ไม่ได้ออก นะครับนี่คันเกียร์สีม่วงๆด้วยนะครับตัวนี้นะครับสวยๆพร้อมใช้งานเป็น 4018 SP เดี๋ยวผมแถมยางหน้าให้ใหม่1คู่นะครับค่าตัวเพียง 369,000 ครับตัวนี้ค่าตัวเพียง 369,000 เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบพร้อมนะครับรถงามแห้งด้วยพี่น้องนะครับคันนี้สีสวย นะครับไมล์ชั่วโมง 1,200 มั้งครับตัวนี้นะครับ 1,200 นะถ้าจำไม่ผิด <coughs> คือ ใบมีดสียังไม่หลุดเลยครับสียังไม่หลุดเลยสำหรับหน้าใบมีดเนาะ หางใบเต็มๆนะครับตัวนี้ก็จะเป็นหาง5 22 นิ้ว นะครับ2เพลา 4 wheel ครับ3สูบสำหรับ40แรงม้านะครับรุ่นนี้ก็จะเป็นตัว SP เครื่องยนต์จะเป็นแบบ Direct Injection ครับ2เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน4ล้ออ่ะ 8 เกียร์เดินหน้านะครับ8เกียร์ถอยหลังครับ8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลัง เขาจอดเลยลูกไป ไอ้ที่เขาจอดเลยลูก50ตอนนี้ในสต็อกเราจะเหลืออยู่2คันนะครับตัวนี้ก็ ติดจองแล้วนะครับ FC จากอิสราเอลโอนเงินมาจองแล้วตัวนี้นะครับถ้าเปลี่ยนแปลงไงเดี๋ยวผมแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าลูกค้าจะเข้ามาดูรถอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวยๆเลยนะครับ50 DT ปรับสภาพเป็น5228นะครับค่าตัว 439,000 เพิ่งจองไปเมื่อเย็นนี้เองนะครับลูกค้าจบออนไลน์นะครับตัวนี้จบออนไลน์เข้ามานะครับจบออนไลน์เข้ามานะครับรถเราก็จะประมาณนี้ครับสวยๆมี หลายรุ่นหลายคันอยู่นะครับสนใจรุ่นไหนก็คอมเมนต์ทักทายสอบถามมาได้นะครับ มาดู ตัวไหนกันอีกนะครับไม่มีคอมเมนต์แล้ว <laughs> นะครับไปว่าเป็นละมือนี้ว่ามีคอมเมนต์แล้วนะครับอ่ะวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับรถที่หน้าร้านนะครับใครที่สนใจก็สามารถเดินทางเข้ามาดูรถนะครับหรือเข้ามาสอบถามรายละเอียดนะครับตามแชทนะครับเพิ่มเติมได้นะครับร้านณัฐแทรกเตอร์เราตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับติดต่อสอบถาม2เบอร์โทรหลักครับ0918611191นะครับอีก1เบอร์โทรที่0633130447นะครับไลน์นี้นะครับพอแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณในการติดตามมากๆนะครับ